สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันกับวรรณภาพาลุยจ้าพี่น้องเฮ็ดงานแล้วช่วงบ่ายเด้อค่ะพี่น้องเขาป่าหาเห็ด เห็นเห็ดละโงกมื้อเช้าวรรณภาไลฟ์สดเนาะ วันที่9
สิงหาครับครับผม
สิงหาเนาะ ไปลุ้นนำกันค่ะพี่น้องนี่พออีกแล้ว
ดันอันก้อนหินออกเลยบ่
มาแล้ว
ยกก้อนหินออกเลยว่ะ
อันน่ะ แหกมานของเฮาแล้วค่ะพี่น้อง วันที่9สิงหาค่ะใกล้วันแม่แล้วก็หมานเหมือนเดิมค่ะ น้องคะอันนี้วรรณภาได้มื้อเช้านี่เด้อที่ไลฟ์สดแล้วก็หามานำ นี่พี่น้อง มาตื้มกันค่ะ ใส่อีกไอ้สวง
นี่พอแล้วพอแล้ว
เห็ดเพิ่งเข่า
แม่นบ่
เห็ดเพิ่งเข่าไอ้สวง
คือเห็ดเพิ่งกระดุมเนี่ย
เห็ดเพิ่งเข่าเห็ดเพิ่งหวานจ้า
แต่หักแท้ โอ้ อันนี้เห็ดเพิงนั่นบ่นี่
เห็ดเพิ่งหัวหยองเพิ่งข้าว
หัวหยองหัวหยอง
ใส่อีกหมดไป คือเต็มอยู่ เม็ดเต็มอยู่
เห็นบ่เสียไหม
ต้องสิออก
เห็นได้มือนี่มาแล้วงูเหลืองแล้วกู เฮ้ย
โอ้ยผีไข่มัน เอ้ย หมูแดงค่ะพี่น้อง เอ้า กรอบดีแท้ แม่งกินเพิ่นน้ำ
อย่าลืมไข่หน่อยเด้อ ดูสิ
โอ้ยเหยียบซ้ำ
อ้าว
ออกใส่แดดเลยเนาะ
พุ่นพุ่นโอ้ดอกมันเห็นไกลๆเลย เห็นบ่เห็นน้ำไข่บ่
ผีไข่หนึ่ง เก็บหมดเลยมันหน่อย
โอ้ย
โอ้ยพี่น้องอย่าปากเด้อ อย่าเสียงดัง คนเข้ามาหลายแล้วเลย เห็ดเพิ่งเขา ได้กินรอบนี้ละเห็ดเพิ่งเขาพี่น้องโอ้ยเท่าก็ป้องกัน เท่าแล้วเดี๋ยวใส่อีก หมดดอกนะ โอ้ย นี่แม่ ไปอีกหาอีก ไปอีก งามค่ะน้อยสอง
ครับ
ขามันแสบเลย
โอ้ย ตั้งแต่พี่เลยบ่
อุ้ยขาแม่ นะ
อันนี้ดอกน้อยหนึ่งเด้อ
ใส่ ไหน
นั่น
โอ้ พอดีแซ่บๆ อยู่เด้พี่น้อง อ่อนๆ ใหม่ๆ เลย ป๊าด ขามีลูกมันพร้อม พี่มาพี่มัน มาชมความงามให้หน่อยสิ มาชมความงามให้หน่อยสิจ๊ะ ป๊าด เป็นเด้อ เป็นเด้อ เป็นเด้อ
ว้าว มันเลี้ยงกันคักแท้
ข้างบนก็มีนะ มาเก็บ
เอาก่อน
โอ้โห ออกข้างก้อนหินเลย ออกเป็นหมู่ใหญ่แล้วเนาะ เห็ดอันนี้เนาะ
เนี่ย
เอา งามคัก ออกเป็นหมู่เลย อันนี้น่าจะเป็นละโงกขาวน้อยสอง
ครับ
เมื่อกี้ละโงกเหลือง สะออนเห็ดเผิ้งบางหันเนาะ ออกพร้อมกันอีหลีอะ นี่แหละค่ะพี่น้อง งามคัก เนี่ย แข็งๆ เลยจ้า <laughs> อยู่ผู้เดียวก็เป็นเนาะ ใครเรา โอ้ นี่เดี๋ยวมีหมู่อยู่นี่
โอ้ อันนั้นเนาะ ก็เอิ้นว่าหยัง สปอร์เต็ม
สปอร์ขาวอยู่ เทิงไข่หน่อยเนาะ
ครับ สามไข่ สามไข่กำลังดัน ดันขึ้นมา นี่
สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง โอ้ย
เป็นก่ออยู่เนาะ
แม่นจ้ะ ขามันแสบค่ะพี่น้องเอ้ยค่ะคักงามค่ะ สวัสดี เฮ็ดเพิ่งขมกะหลายหลายเนาะไอ้สวง
ครับผม
แล้วพาเก็บได้ถุง บักใหญ่แล้วจ้ะพี่น้อง สิไปต้มบ่ให้มันขมค่ะ ผู้ใดสนใจอยากกินอยากก้อยกะ ทักมาเด้อจ้า กินแบบกับตำบักหุ่งแบบบ่ขมเลยล่ะเนี่ย
แม่น
งามค่ะพี่น้อง อุ้ยขาเพิ่นแม่ตาสะอ่อนเนาะ
ครับ
เป็นหมู่ใหญ่เลยเด้ เปิดไอ้สวงเสียวจังไหน
มีดปาดเอานี่ ก่อจังสิเนาะ
เป็นขอเลย อือหือ
เนาะ
เห็นตันหยา คุณน่ะโอ้ยเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่จ้าพี่น้องเฮ็ดผลขม
ตัดหญ้า
สนใจทักมาได้เลยนะคะ
แม่น
มีวิธีการต้มแบบไม่ขมนะจ๊ะ ต้มน้ำโดนค่ะพี่น้อง ต้มจนมันหมดขมบางเนี่ยไอ้สวงสีขาของงามอีหลีหน่อยสูงเนาะ
แม่น
นะ
เบิ่นน่ะ
สุดยอดเลยจ้ะ พี่นะเป็นกองนะ มันออกพร้อมกันทั้งเห็ดละโงกทั้งเห็ดเผิ่งขมค่ะพี่น้อง เต็มตาแน่นอน ฝนก็ลิ้นมาเลยเด้ค่ะพี่น้องจากเด็ดแดด มื้อนี้ก็ฝนลิ้นสื่อ พายุน่าจะมาอีกหน่อยสองเนาะ
แม่น
โอ้ยอยู่ลึก เสร็จแล้วค่ะคุณ <laughs> โอ้ยเนาะ
ขาเตี้ยบ่
ดอกพอดีค่ำจ้ะ แล้วค่ะพี่น้อง ป๊าดเบิ่งนี่พี่ อยู่ตัวกันกับวรรณภาเอาเมื่อกี้เนาะ
แม่น
อุ้ยอุ้ย มันอยากหัวหลุดตัว หัวหลุดเร็วๆตัวค่ะ คุณนะ นี่หัวอัน ที่หิน โอ้โห ฮ่า ครึมๆฝนนะคะ นี่ดอกนี่แน่น่ารักคัก คุณนะ นี่
ตาบ่บัด
<laughs> ส่ำนี้ล่ะ <laughs> จะแม่นเราอยากกันบานเนาะพอดีคำจ้ะล้างออกให้งามด้วยนี่โอ้ป้าดพี่หอดพี่ตัวนี้โอ้มันกำลังดันขี้ดินขึ้นตัวนี้ปัดหมูบักใหญ่ อีสองบ้าง
โอ้
นั่นน่ะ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  <laughs> ปุ่นนะปุ่นนะ
ไว้มื้ออื่นเช้า
มันซ้ำนี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะค่ะพี่น้องอีหลีเห็นบ่นี่เห็นบ่ดอกนี่หน่อยอีหลีก็สิเอาไว้อยู่จ้ะไว้เนาะคือสิบ่เคลียร์หาคือเห็ดพอนี่วะหน่อยนะคะนี่พุ่นลามฮอดพุ่นอุ้ยเอาใส่กระตาก่อนลมก็มาแล้วเออมันออกคือเห็ดพออีหลีจ้ะพี่น้องมึงเนี่ยหัน <laughs> เหมือนไลฟ์สดมื้อเช้านี่สิได้ซ้ำนี่ล่ะอยู่ข้างถนนเนาะเขาว่าทางในก็ได้หลายอีหลีเห็ดผึ้งของเห็ดผึ้งหยังก็ได้ป๊าดยาวไปฮอดพุ่นอีกเอ้า
กำลังดันแถว
กำลังดันขึ้นไหมสวงนี่
ดินแตกพะยุพะยิอยู่
มื้ออื่นนี่สิหลายกว่านี้เด้นี่
แม่น
โอ้โหเสียงฟ้าค่ะคุณนั่นเอ้ยปวงไว้เอาแต่โอ้ยปกไว้อันนี้นี่อีกบ่ใครอยู่ฝนบ่แห้งบ่ได้เอาผ้ากันฝนมาเด้แดดเปรี้ยงๆจังได๋จังฝนตกโอ้ยเนาะอุ้ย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 
เฝ้าเด้อเฝ้าเด้อมาแล้วฝนมาแล้ว
เอาแห้งขึ้นแห้งขึ้นไปเขาสิบ่เปียกเลย
เปียกแล้วมันบ่ได้เอาผ้ากันฝนมา
ใส่ถุงยางเอากล้องเอาโทรศัพท์ใส่ถุงยางแม่งก็กินกับหวานหลายเห็นละโงกบ้านเฮามันหวานตัวมันหอมเห็ดผึ้งเขาเอ้ยป๊าดขาแม่สวง
เนาะ
เอาดอกงาม
อันนี้น่าซีแมนนะแบบนี้
แป๊บแป๊บ
แบบแบบ
แป๊บแป๊บแป๊บเอา
เปิดงาโอ้
โอ้ย
เนาะขา
ขา อาดก็มาดอกใหญ่แท้ หมู่เพิ่นหาบ่เห็นมึงเนี่ยแม่งกิน <laughs> หมู่อันดอกใหญ่เมื่อกี้น้อยสองละ
ครับ
นี่นะ ตะหวานครับ
เห็นหยังนั่น องนกบ่
เห็ดปวกของบ่แม่นเห็ดเบื่อมะ
ครับ
ฮะฝนห้าม วรรณภาแล้วจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์คือเขา <laughs> เอาซ้ำนี่สักก่อนได้อันนี้ล่ะค่ะนี่
ใส่ โอ้กระเต็มตาอยู่เด้
เห็ดเผิ่งงามๆก็อยู่ข้างล่างเด้อค่ะเห็ดเผิ่งหวานอยู่ข้างล่าง
ใครเห็นละโงกพร้อมเลยเนาะ
ใครเห็ดละโงกพร้อมค่ะ
ครับ
แล้วก็ได้เห็ดเผิ่งขมแล้วก็ถุงนั่นนะไม่สอนบ้าง
ครับ เอาถุงนี่ให้เพิ่นเบิ่งดูได้หลายบ่ คนนะ
ไปเมื่อจ้าพี่น้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แห้งเติบเด้อฝนก็ได้ ฝนนะ
หัวเหลี่ยมมอง บ่ท่านนี่ซุ่มอยู่ต่างตกแห้งซื่อๆน้อยสวง
ครับ
ว้าย
จะได้สาม
ข่อยก็ว่ามันมีอันเดียว
ได้บ่เบิ่งด้
อุ
ี
ยพวกปันเห็ดพออีหลีเด้อ ปันเห็ดพอน้อยสวง
ครับ
คนหลายจ้ะ
ได้บ่ซ้ำนี่
ได้บ่น้อยนี่ก็โอ้พี่
ได้โอ้เสื้อเต็มอยู่
เสื้อขาวเต็มอยู่เสื้อละโงก
เห็นได้ ได้ไหมนี่
ได้ ซ้ำนี่ล่ะไข่เหลือง
เอาเลย พอดีแซ่บบ่
ซ้ำนี่ล่ะมันบ่ใหญ่ อันนั้นไข่หยัง
เพราะว่าเห็ดละโงกขาว
เนาะ
แม่นบ่
แม่นก็บ่ มีหมู่อีกบ่
เด้สองทั้งเทิงอันนี้
ใส่
ทั้งเทิงบ่เด
โอ้
้
พูนพูนดอกนึงน้อยๆนะ
เขาก็บอกว่าสองโอ้น้อยน้อยน้อยเอาไว้ให้มันใหญ่
อันนั้นเอาไว้ก่อน
ครับ
ว่าสิดันขึ้นมันคือรุ่นเดียวกันหมดเด้อมื้อนี้ บ่ค่อยมีบานเนาะ
แม่น
โอ้ย ใครอยู่เอาถุงมานำอยู่พี่น้องบ่ได้เอา หากันฝนมาเอาถุงห่อกระเป๋าพุ่นไข่หนึ่งเอ้ยเลี้ยงกันอยู่ซั่นเห็นบ่ทันได้ใหญ่ เห็นบ่ ขาวจั๊วะ เที่ยวแดดเที่ยวอัน <laughs> เที่ยวตกเที่ยวแดดอ่ะพี่น้อง เอาไปเอามาสิเปียกอีหลีน้อยสวง
แม่น
ตกแล้วก็แดดออก เห็ดมันมักจังซี่ล่ะติ มันเลยออก ไข่หนึ่ง แดด
แดดแดดแดด
ฝนตกกระแดดออกนะจ๊ะ เอาไปต้มก่อนพี่น้อง ไปต้มกินกับตำบักหุ่ง ต้มออกจืดๆไม่ได้มาก่อย ทักได้นะจ๊ะพี่มาพี่เอาไปก่อนนี่
แสงแดดเนาะพี่น้องเอ้ย
แดดบ่อยสอง
โอเคอ้าว
งามคักพี่น้องเลี้ยงซ้ายลายอยู่ หมื่น งามมองเพิ่นออก อยู่ข้างคลองน้ำเลยสอง
ครับผม
แล้วก็อยู่คนละข้างคลองน้ำไปเบิ่งอีกสองดอกนั่นเด้
นี่เนาะ
เดี๋ยวค่อยสิเก็บแล้วเด้อ
นั่น
หัวสักซะบ่ได้แล้ว อุ้ยมันคืออ่อนแท้นี่ โอ้อันนี้กินบ่เป็นหยัง แม่งกิน ป้านี่สองคืองามแต่นี่ เป็นตัวหวานน้อยสองเนาะ
แม่น
หมูนี่แม่สอง
ครับ
สิแกงก่อนเด้อดอกมันแข็งดีจ้านี่ เฮ็ดเสื้อก็ได้ละเป็นหนึ่งก็ได้ มันว่าจะเป็นหนึ่ง
น้ำพริกนะห้องมันนี่
เสื้อเห็ดกระทักมาได้ก็ได้ที่เก่าจ้ะพี่น้องเก็บให้ที่เก่าจ้ะ โอ้โห ออกจุ่มกันเลยเนาะไอ้สวง
ครับ สามัคคีกันออกหักแพงกันออก
ดั นไอ้นี่ออกเลยมั้งเนี่ย แต่ว่าส่วนมากกันแมงก็กินน้ำ ดอนนี่มันออกใหม่เนาะ
เนาะ ครับ
โอ้ย ออกใส่แดดค่ะแท้มันใหญ่ ใส่อันใดกินเห็ดบ้างกันนะ เอามันโดนลงไปแล้ว
ห่วยท่า
อุ้ยแมง
แม่นบ่
น่าจะแม่น งามกว่าหมูดอกนี่ ไปหนึ่ง เป็นกล่องเป็นกล่องอยู่บังออกแม่มึงนี่ล่ะ หางใหญ่บ่ทันกันเนาะ
แม่น
ได้ดอกเดียวนี่บ่ <laughs> ดอกหน่อยเอาไว้เนาะ
เกิดก่อน เกิดก่อนใหญ่ก่อน
โอ้จะเป็นเจ้าหวานเนาะ มีแต่แมงมาตอม
แต่เราก็ยังมักเนาะ
ได้สามดอกจ้า มันหอมมันหวาน เห็ดละโงก มาเอาเห็ดเพิงมันเห็นแวบๆจ้า อุ้ยตกใจบุญเลย
ไหนแบบๆอยู่ไหน
พี่ เห็ดผึ้งหวาน
โอ้ดอกเดียวเลย
ออกน้ำกันสองดอกจ้ะ
สองดอกสองดอกสองดอก
พี่ดอกนึง
สองดอกสองดอก
ดอกนึง นี่งามค่ะ ดอกนึงค่ะ จักสองจักสามแล้วเห็นบ่ทันได้เปิดอยู่ ใหม่ๆอยู่ ผึ้งหวาน วี น่ารักคักเด้พี่น้อง เนี่ยหมู่เดียวกันกับเมื่อกี้หน่อยสองเนาะ
ครับ
ตัววันน้ำผ้ายางมาอีกก้าวหนึ่งจังเห็นค่ะว้ายค่ะ พี่ดอกนึง ดอกนึง อาจจะเป็นหมู่หลายกว่านี้แต่ว่าเขาบ่ทันได้เห็น
เห็น เนาะหาเบิ่งดีๆซั่น
เก็บไปทีละสองสามดอก
แม่น
โอ้สดๆใหม่ๆเลยจ้ะ ส่วนมากก็รุ่นนี้ละเนาะ
แม่น รุ่นพอดีพอดี
หมู่เพิ่นกำลังสิอยู่ใต้ดินละมั้ง
แม่น
<laughs> จับของแท้นะเนี่ย
มีน้อยกลมๆ
สิย่างออกเมื่อแล้วพี่น้องเลย คำเติบเด้อจ้ารับชมคลิปมือนี้วันว่าจักทุ่มบุยังสิแล้วเนาะค่ะ พี่น้องได้ชม
สมกับเจ้าไล่สดอีหลีเนาะ พ่ออีหลีเนาะ
โอ้ยแหกไล่สดจังใดก็ซ้ำนั่นเนาะ ใช่เนี่ยแต่เป็นหมูน้อยสองเนาะ
ครับผม
พี่นะคะพี่น้อง อ้อมมันนี้เลยนี่ล่ะ อุ้ยดิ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  อ้อมมันนี่เลย พูน่ะพูน่ะพูน่ะ
อ้อมอันนี้เลย
ไข่น้อยๆแน่ๆแม่นเหมือนได้จ้าบ่ทันได้ใหญ่อยู่นี่
แม่นเบิดเลย
เอาแต่หน่วยใหญ่นี่ก่อน ขาวๆส่วนนั้นแม่นหมด โอ้ยโอ้ยนั่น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  โอ้ยไข่หนึ่งอยู่กับไก่หมู
ไก่หมูบ่ไก่ส่ำใด
มันก็เป็นจังซั่น
ไก่ส่ำใดเบิ่งกันนะตามไปเบิ่งก่อน
นั่น
ไป
แนมเห็นอยู่นะ
ข่อยย่างมาไกลกว่านี้ข่อยก็มาอยู่เด้
เจ้าละย่างไก่
มาแต่บ้านฮอดพี่ก็ยังมา ไกลส่ำใดนั่นเด้
สงสัยมัน สิออกเป็นรอยวะมันห่างกันเด้ อุ้ย
ว่าจังใด
อันนี้คือกินคักกินแน่แท้
แซ่บ
<laughs> มีสามไข่พุ่นเด้ หน่วยหนึ่งน้อยๆแล้วก็มาเบิ่งอันงามๆนี่ซะ
เอาไว้ซะก่อน อันไงซะก่อนอู้คืออยู่ไกลกันแท้นี่สงสัยเป็นญาติกันเนาะ พูดอะ
เห็ดผึ้งกับละโงกมันก็อันเดียวกันนั่นล่ะเชื่อเด้
ยังงามเนาะ
งามเนาะ
ครับ เป็นได
งามค่ะเห็ดผึ้งเขางาม ผึ้งข้าวเห็ดผึ้งหวานจ้ะ ไป
ไปเฮากลับ
เต็มแอนพูดอะ อู้เอาขี้ก้อนหินออกก่อน ปาดละโงกขาวบ่ไอ้สวง อุ้ย <laughs> เราไม่เอาออกไม่รู้นะเนี่ย ละโงกขาวแล้วมั้งนี่เลิกไปนี่ เดี๋ยวเขาปลูกไว้เนาะ อือหือ อืม ย่อเอออุ้ย หยากอะไร ละโงกขาวเลย อีกแล้วค่ะพี่น้อง
ไม่ถากล้ออยู่เด้อ
พูดนะพูดนะ พูดนะ โอ้โหแล้วข้างหลังมันนะพระอีกเนาะ มาเก็บกันเลยจ้ะ อันเห็นละโงกขาว เพราะว่าเห็นดอกมันโผล่แล้ว อีสวง ดอกมันโผล่แล้วหอยทากตัวนี้กินมันนี่เห็นบ่
น่ะ
โอ้ย สุดยอด
แมน ไข่ใหญ่
อันนี้สิเป็นเห็ดละโงกขาวดอก หอยทากกินแล้วนี่หอยทาก หอยทากกิน อ่ะอีสวงเดี๋ยวหลายเปิดอยู่ด้วยเข้ากันทั้งเห็ดเผิ่งขมทั้งเห็ด ละโงก เห็ดเผิ่งเขาจ้าพี่น้อง มื้อนี้งามงาม วรรณภาฝนตกมันเลยเป็นจังซี่มื้อนี้
โอ้ย
ฝนตกใส่จ้าก็เลยม่อมแม่มจักหน่อยค่ะพี่น้อง หลายเติบพุ่นละม่อมแม่มก็ได้มื้อนี้ เห็ดเผิ่งแหม่ล้างออกก็งามคือเก่าจ้ะ คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้องคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำค่ะขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามา รับชมค่ะพี่น้อง ลากันไปก่อนค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยิ้มปุยิ้มปุ้ยคือเก่าละมื้อนี้ก็ได้
เอา
เนาะ เป็นดีใจ เต็มที่เลยมื้อนี้ เต็มตา นั่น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 
ทั้งแดดทั้งฝนเนาะ
ครับผม ไป